ปฐมฌานนั้นก็คือวิตกวิจารปีติสุข นะเอกคตา แต่ว่าทุติยฌานนั้นวิตกคลายไปเพราะเป็น องค์ฌานที่ ใช้คำว่าละเมียดนะละไมประณีต ทำให้วิตกซึ่งเป็นธรรมที่หยาบ นะ ถ้าเทียบกับทุติยฌานกับปฐมฌานนั้นทุติยฌานละเอียดกว่า วิตกก็คลายไป ก็ เหลือเฉพาะวิจารปีติสุขและเอกคตา อันนี้แหละทำให้มารตาบอดทำลายมารได้อันดับที่สองนะ ทำให้มารใจบาปมองไม่เห็น ตติยฌานก็มีความละเอียดมากยิ่งขึ้น ท่านใช้คำว่าเพราะปีติจางคลายไป โยคาวจรหรือโยคีมีอุเบกขามีสติสัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยนามกาย บรรลุตติยฌาน ที่พระอริยเจ้าทั้งหลายสรรเสริญว่า ผู้มีอุเบกขามีสติอยู่เป็นสุข อันนี้แหละทำให้มารตาบอดตาแตกได้มองไม่เห็นได้ ประการต่อมาก็คือจตุตถฌาน นะ จตุตถฌานก็คือว่าเพราะละสุขและทุกข์ได้ ในขั้นเวทนานะ สุขทุกข์เนี่ยก็ละได้หมดนะ เพราะโสมนัสและโทมนัสดับไป ท่านก็อธิบายว่าสุขและทุกข์นั้นเป็น สภาพทางกาย ส่วนโสมนัสและโทมนัสนั้นเป็นสภาพทางใจ นะ อันนี้ละได้ ภิกษุหรือโยคาวาจรก็บรรลุจตุตถฌาน ที่ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข มีสติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาอยู่นะ อันนี้อุเบกขาเป็น คุณสมบัติพิเศษเป็นองค์ฌาน นะหรือว่าเป็นตัวเอกในจตุตถฌาน เมื่อบรรลุจตุตถฌานแล้วก็ทำให้มารตาบอด ทำลายดวงตาของมารเสียอย่างไม่มีร่องรอย ถึงการที่มารใจบาปมองไม่เห็นได้ ลึกขึ้นไปอีก เข้าไปสู่อรูปฌาน เพราะล่วงรูปสัญญา มองสภาวะของรูปเนี่ยเพราะอะไรเราก็เพราะว่า มองเห็นโทษภัยของรูปทั้งหลาย ก็จะเสพเสวยในเรื่องของนามซึ่งมีความประณีตละเมียดบรรจง มากกว่าเรื่องรูป สภาวะจิตก็จะเลื่อนไปสู่ในเรื่องของ อรูปหรือเราเรียกว่าเป็นนามธรรมนะ ท่านก็เลยใช้คำว่าเพราะล่วงรูปสัญญา ความสำคัญในเรื่องรูป ดับปฏิฆะสัญญาความขัดเคืองความกระทบกระทั่งทั้งหลาย ไม่กำหนดนานัตตสัญญาโดยประการทั้งปวง นะไม่กำหนดอาการต่างๆ เมื่อมีสภาวะอย่างนี้แล้วก็จะบรรลุอากาสานัญจายตนะฌานอยู่ โดยกำหนดว่า อากาศหาที่สุดไม่ได้ นะ อันนี้คือสภาวะของ อรูปฌานข้อที่หนึ่งเรียกว่าอากาสานัญจายตนะฌาน เมื่อบรรลุอยู่ในสภาวะนี้ ก็เรียกได้ว่าทำให้มารตาบอด ทำลายดวงตาของมารอย่างไม่มีร่องรอย ถึงการที่มารมองไม่เห็น จากนั้นแล้วเนี่ยจิตก็จะเลื่อนขึ้นไปสูงอีก เพราะเห็นโทษภัยนะ หมายความว่า ลาดชันขึ้นไปโดย ลำดับ เพราะเห็นโทษภัยของอากาสานัญจายตนะจิตก็จะเลื่อนไปนะท่านใช้คำว่า เพราะล่วงอากาสานัญจายตนะโดยประการทั้งปวง โยคีก็บรรลุวิญญาณัญจายตนะฌาน โดยกำหนดว่าวิญญาณหาที่สุดไม่ได้ อันนี้ก็ทำให้มารตาบอดได้ ประการต่อมาก็คือ ล่วงนะหรือเลยนะ ก้าวข้ามวิญญาณัญจายตนะฌานโดยประการทั้งปวง โยคีผู้ปฏิบัติธรรมก็บรรลุอากินจัญญายตนะฌานอยู่ โดยกำหนดว่าไม่มีอะไรนะ เป็นความว่างอย่างหนึ่ง สภาวะจิตที่ลึกนะ เป็น อรูปฌานข้อที่สามเนี่ย ทำให้มารตาบอดได้ มองไม่เห็นนะมารตาแตก ไม่เป็นเหยื่อของมารใจบาป ประการสุดท้ายนะ เพราะล่วงอาจินจัญญายตนะฌานโดยประการทั้งปวง โยคีผู้ปฏิบัติก็บรรลุเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน นะ อันนี้มีความละเอียดลึกซึ้งที่สุด เจ้าชายสิทธัตถะ ได้ไป เรียน กรรมฐานกับอาจารย์ทั้งสอง อุทกดาบสเนี่ย พระองค์ท่านได้บรรลุ ฌานเจ็ดข้อ ส่วนข้อที่แปดนั้นได้ ไปเรียนต่อยอดกับท่านอาราลดาบส พระองค์ก็เลยตรัสว่าภิกษุทั้งหลายอีกประการหนึ่ง เพราะล่วงเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานโดยประการทั้งปวง ภิกษุบรรลุสัญญาเวทยิตนิโรธอยู่นะ เนี่ยขั้นนิโรธสมาบัติแล้วนะ เลยสมาบัติทั้ง สี่ข้อ ที่เป็นส่วนของอรูปหรือว่าเป็นนาม บรรลุสัญญาเวทยิตนิโรธ ก็เพราะเห็นด้วยปัญญา เธอย่อมมีอาสวะสิ้นไป นี่เรียกว่า ปราศจากหรือเป็นอิสระชนะมารโดยประการทั้งปวง ทั้ง ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่แปดเนี่ยยังชนะไม่เด็ดขาดนะ เหมือนกับหินทับหญ้าไว้ มารอาจจะมาเอาคืนก็ได้ แต่ว่าประการที่เก้าเนี่ยนะบรรลุนิโรธเนี่ย บรร บรรลุ นิโรธเนี่ย เพราะว่าเห็นด้วยปัญญามีปัญญาบริสุทธิ์สูงสุด ไม่มีอาสวะ พระองค์ก็เลยตรัสว่าทำให้มารตาบอดทำลายดวงตาของมารอย่างไม่มีร่องรอย ถึงการที่มารใจบาปมองไม่เห็น และก้าวพ้นตัณหาอันเป็นเครื่องข้องอยู่ในโลกได้ เป็นการชนะมารอย่างประเสริฐนะ อันนี้ก็คือ คำอธิบาย ของเนื้อประเภทที่สี่ ที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงอธิบายไว้ ก็ค่อนข้างจะเป็นเนื้อหาวิชาการ แต่ถ้า ใครที่มีพื้นฐานหรือว่ามีประสบการณ์ในการปฏิบัติ ก็จะเห็นกระบวนการ การปฏิบัติทั้งศีลสมาธิและปัญญา ตามแนวทางของพระพุทธศาสนา เข้าใจกระบวนการหรือศึกษาธรรมะ เวลาที่เราศึกษาธรรมะเราก็ไม่สามารถจะนะ ก้าวข้ามนะหรือว่าหลีกหนีการเรียนรู้ในเรื่องของศีลสมาธิและปัญญา เรื่องของฌานเรื่องของสมาบัติเรื่องคุณวิเศษ นะเป็น สิ่งที่ เราเรียกว่า เป็นเครื่องวัดผลนะการปฏิบัติทางจิตในทางพระพุทธศาสนาได้ อันนี้ก็คือเนื้อหาของนิวาปสูตร ที่เป็นสาระนะ ส่วนการประยุกต์ใช้ การนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือการ พัฒนาแนวคิดนะ เรียกว่าหยิบเอามาใช้ง่ายๆเพียงพลิกฝ่ามือเนี่ย อาจารย์วุฒิชัยนะซึ่งท่านมีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้ ท่านก็จะได้แนะนำ ท่านสาธุชนนะในช่วงต่อไป เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะ จะได้โยน เวทีกลับไปให้ พิธีกรได้ดำเนินรายการเป็นอันดับต่อไปขอเจริญพร
ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับพระเดชพระคุณท่านพระศรีวชิราลังการนะคะ ที่ได้เมตตานะคะ อธิบายในหัวข้อนิวาปสูตร ช่วงถัดไปนะคะ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ เดี๋ยวเรากลับมาพบกับท่านอาจารย์วุฒิชัยอ่ำบำรุงสักครู่ค่ะ
องค์ใดพระสัมพุทธวิสุทธิ์ผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ธรรมใด ท่านตรัสแล้ว เหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม ฉุดโลก
ในช่วงนี้ได้เกิดพายุฤดูร้อน และพายุลูกเห็บขึ้นในหลายพื้นที่ ทำให้บ้านเรือนได้รับความเสียหาย โดยเฉพาะหลังคา ไม่ว่าจะเป็นหลังคาสังกะสี หรือหลังคาเมทัลชีต และกระเบื้องลอนคู่ของเจ้าอื่นๆ ก็ไม่สามารถทนแรงลมของพายุฤดูร้อน และแรงกระแทกของลูกเห็บได้ แต่บ้านที่มุงหลังคาด้วยกระเบื้องไฟเบอร์ซีเมนต์ตรา ที พี ไอ ไม่พบการแตกร้าว ทั้งที่อยู่ในพื้นที่เดียวกัน
กิมหลันโคเกต ได้ปลูกบ้านขึ้นหลังหนึ่ง แล้วก็ได้ไปสั่งกระเบื้องตีอ๋อการเกษตรเนาะ กระเบื้อง ที วี ไอ เอามามุง ประมาณสักสี่ร้อยแผ่นเนาะแล้วก็มุงแล้วสักสิบกว่าวันนะพายุก็เข้าบันดูลูกเห็บตกอย่างแรงเลย ปรากฏว่ากระเบื้องของข้าเจ้าที่มุงนั่นบ่แตกสักแผ่นมีความทนทานเป็นมากที่สุด
เดี๋ยวดูกระเบื้องครับ ไม่มีรอยไม่มีแตกเลยนะฮะ
ร้อยมีแตก
ด้วยคุณสมบัติที่แข็งแกร่งทนทาน ไม่ว่าจะสภาวะอากาศไหนๆ กระเบื้องไฟเบอร์ซีเมนต์ตรา ที พี ไอ ก็ไม่สะท้าน เพราะเราได้ทดสอบจากห้องปฏิบัติการที่ได้มาตรฐาน
ดื่มน้ำสะอาดเพื่อสุขภาพที่ดีต้องน้ำดื่มตรา ที พี ไอ ที่คัดสรรจากแหล่งน้ำธรรมชาติของเขาใหญ่ ผ่านการผลิตด้วยระบบ Reverse Osmosis ผลิตด้วยเครื่องจักรทันสมัย น้ำดื่ม ที พี ไอ น้ำดื่มสำหรับทุกคนในครอบครัว Call Center โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก ห้า หก ห้า
สวัสดีค่ะ ขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังรับชมรายการของสถานีวิทยุโทรทัศน์ โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติค่ะ ท่านผู้ชมสามารถร่วมอนุโมทนาและอุปถัมภ์รายการของสถานีได้ตามกำลังศรัทธานะคะ โดยโอนเงินผ่านบัญชีออมทรัพย์ ธนาคารกรุงเทพ สาขาบางรัก ชื่อบัญชีวัดยานนาวา เลขที่บัญชี สอง สี่ สอง ขีด ศูนย์ ขีด สาม สาม ศูนย์ แปด ห้า ขีด ศูนย์ หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ ค่ะ